โอ้ยภาษาสมัย นี้มัน ยากจริงๆ โอ้ย ทำไม ข้าได้ มาอยู่ที่นี่ ที่อยุธยา ขอไปแช่อ่างสักหน่อย มีแต่น้ำอุ่น มันมีอ่างออนเซ็นบ้างไหมเนี่ยที่เนี่ย โอ้ย เถอะ เดี๋ยวข้าไปก่อนนะ วันนี้จะไป หาใคร คุณหญิงกาลเกต คุณหญิงกาลเกต ชื่อนี้คุณฮะ ให้อะไร ให้อะไร ไม่ได้ให้เราเล่น โอ้ยนึกว่าจะให้อ่ะ โอ้ย ฉันอยากกลับบ้าน โอ้ย โอ้ย คุณหญิงกาลเกตงั้นเหรอ คุณหญิงกาลเกต คุณหญิงกาลเกต แล้วคุณหญิงพุทธาน นั่นใช่ไหม แล้วพุทธานหายไปไหน พุทธานอยู่ที่นี่หรือเปล่า นั่นใช่ไหมคุณหญิงกาลเกต ใช่ นั่นแหละคุณหญิงกาลเกต แล้วพวกนั่นคือใครอ่ะ ก็ว่าผินป้าแย้มไง อ๋อ อาจจะเป็นบ่าวก็ได้ อยู่ที่นี่มาแค่1 วันเอง ป้าผินป้าแย้ม ไง คือว่านี่ใช่คุณหญิงการะเกด ใช่ไหมคะ ใช่ สวัสดีค่ะคุณหญิงการะเกด สวัสดีจ้ะ หนูเป็นใครเหรอ ทำไมหน้าตาคล้าย ฉัน ขนาดนี้ เมื่อกี้คุณหญิงพูดว่า ฉันเหรอคะ ใช่ฉัน เฮ้ย เหมือนว่าเขาจะเป็นคนยุคข้านะเนี่ย ใช่ ยุคเดียวกัน ใกล้ๆกัน อุ๊ย หน้าตาก็คล้ายคลึงกัน นี่เป็นญาติกันปะเนี่ย อาจจะเป็นญาติกัน หนูชื่ออะไรเหรอ ชื่อมะม่วงค่ะ วันนี้ เราจะ กินอะไรหรือเปล่าคะ กิน มีลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นทอด <gasps> ลูกชิ้นทอดเหรอคะ ใช่ลูกชิ้นทอด เฮ้ย จัดเลยคุณหญิง <gasps> นี่ใช่ไหมลูกชิ้น มีลูกชิ้นไส้กรอก ลูกชิ้นปลา นี่คุณหญิงทำเองเหรอคะ ใช่จ้ะ วิเศษไปเลย ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน อืม อร่อยนะ อืม อืม คุณหญิงคะ หนูมีคำถามค่ะ อะไรเหรอจ๊ะหนูม่วง คือว่า พจตาลอยู่ไหนคะ พจตาล อยู่ที่ วัดชัย วัดชัยเหรอคะ ใช่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละ ค่ะ เอ้ย